ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภสุขคนนะครับเมื่อนี้เขากะมาพบมาบอกนึกเอานะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสตาร์นะครับลาวพัฒนาลาวสตาร์ฮานอย ก่อนอื่นก็มาดูกันที่ฮานอยก่อนนะครับวันศุกร์ วันศุกร์สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ฮานอยก่อนนะครับ ออบอกแล้วว่าอขอลองสามวันนะครับทำแยกสามวันว่ามันจะปังไหมนะครับ ซึ่งภาพรวมเมื่อวาน นะครับมันสี่นอยมันน่าจะมาหนึ่งนอยนะครับสำหรับตัวเจาะนะ น่าจะเจาะเข้าแค่นอย วี ไอ พี สาม สี่ สี่ สามใช่ไหมครับลูดสามลูดสี่เด้งเด้งบนล่างใช่ไหมครับเฉพาะกิจเข้าลูด พิเศษเข้าลูดเมื่อวานนี้ถ้าถ้าจะหลุดก็น่าจะหลุดแค่นอยปกตินะครับ เมื่อวานนี้แต่มันมาแค่หลักลูดนะครับมันมันไม่เข้าหลักเจาะเจาะมันเข้าแค่นอยเดียว ส่วนวันนี้สีนอยเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ก็เราก็ มาชมกันนะครับว่ามันจะเข้าได้กี่นอยนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่สองนะครับอ่ะ เมื่อวานนี้วันแรกวันนี้วันที่สองนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจรถวิ่งเด่นสามรองสี่ สาม เก้า หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ สามตัวสี่ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สี่เม็ดเดียวสาม ศูนย์นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเม็ดเดียวสามศูนย์อ่าตัวนี้คือนอยเฉพาะกิจนะครับ แบบแยกเนาะมันคือไม่มีรวมนะครับทำแยกสามวันวันนี้วันที่สอง รอรอขอดูหน่อยว่าสามวันมันจะปังได้แค่ไหนนะครับ แต่ก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าชอบแบบนี้นะครับอ่า นะครับผมบางท่านก็ชอบเม็ดเดียวบางท่านก็ชอบแบบนี้บางท่านก็ชอบเหมือนเดิมอ่านะครับแต่ว่าภาพรวมคือบอกว่าแบบนี้ดูง่ายดีนะครับอ่า นะครับบางท่านก็อาจจะมองว่ามันตัวเลขมันเยอะขึ้นก็ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นรอยแยกนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวรอดูสามวันนะครับพรุ่งนี้แหละจะเป็นวันตัดสินนะครับ ว่าจะไปว่าทำแบบแยกหรือว่าแบบรวมเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับเฉพาะกิจเด่นสามรองสี่เม็ดเดียวสามศูนย์นะครับต่อไป ฮานอยพิเศษนะครับอ่ะเมื่อวานนี้น่าจะมาแค่ลูดนะครับฮานอยพิเศษรถวิ่งเด่นเก้ารองสาม เก้า หก เก้า ห้า สาม เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม สองเม็ดเดียว สามเก้า สามตัวสามเก้าหกสองเก้าห้าเก้าสามสองนะครับ ฮานอยพิเศษวิ่งเด่นเก้ารองสามอ่าตัวนี้จะเป็นนอยพิเศษนะครับวันวันศุกร์เนาะ ก็วันนี้ออค่อนข้างชอบหนักเอ่อหนักถ้าจะหนักจริงคือวันนี้หนักหนักสามนะครับวันศุกร์อ่าเลขรางวัลวันสามเลขสามนะครับ วันนี้เลขสามค่อนข้างเป็นเลขเม็ดเดียวเลยนะครับผมมันเด่นมากสำหรับสามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามศูนย์สามเก้าหรือว่าจะเป็นสามแปดนอยปกติแบบนี้นะครับผมเม็ดเดียวเนาะเด่นมากวันนี้นะครับ อันนี้เป็นนอยพิเศษนะครับเด่นเก้ารองสามอ่า นะครับผมนี่คือนอยพิเศษเนาะนะครับตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะครับ เวลา จัดก็ไปกับบนล่างด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าอย่าลืมกลับด้วยนะครับไปกลับบนล่าง งบถึงก็รูดเอานะครับงบน้อยก็เจาะเนาะนะครับผมก็ มันก็ชอบเจาะมันก็ชอบรูดนะครับรูดมันก็มีโอกาสได้สองเด้งสามเด้งสี่เด้งใช่ไหมครับอ่า รูดมันก็มีโอกาสได้สามเด้งสองเด้งนะครับส่วนเจาะมันก็ มีโอกาสได้เหมือนกันบนล่างเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็โอกาสมันก็สู้เอารูดไม่ได้เพราะรูดมันก็มีโอกาสเข้าสองสามเด้งนะครับ ต่อไปจะเป็นฮานอยปกตินะครับวันนี้ไม่เดียวของออโกนี่คือเด่นค่อนข้างเด่นเด่นสามนะครับสามศูนย์เฉพาะกิจสามเก้าพิเศษสามแปดปกตินะครับคือไม่เดียวคือวันนี้หนักหนักมาที่สามเลยเอาเอาสามจับนะครับ ฮานอยปกติวิ่งเด่นแปดรองเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดแปดหกแปดเจ็ดสามแปด เจ็ดหกเจ็ดเก้าสี่เจ็ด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 ห้า สามตัวหกสี่แปดเก้าสามแปดสามเจ็ดเก้าเม็ดเดียวสามแปด ฮานอยเฉพาะกิจมีเจ็ดเม็ดฮานอยพิเศษมีหกเม็ดฮานอยปกติมีสิบเม็ดเลยนะครับ ทำตามสูตรตามแผนตามที่เราวางไว้นะครับไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งนะครับ อันไหนเยอะเอาเยอะอันไหนน้อยเอาน้อยอันนี้คือความจริงนะครับผมเจาะได้เท่าที่เจาะนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกันเนาะนะครับแต่ละน้อยจะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้ามันน้อยก็ทำน้อยถ้ามันเยอะก็ทำเยอะเลยนะครับ อันนี้คือทำทำตามทำตาม ที่เราวางแผนไว้นะครับผม สำหรับตัวนี้คือออรู้สึกว่าช่วงนี้สูตรของออมมันใช้ไม่ได้ผลนะครับถ้าเป็นแต่ก่อนนี่นะครับอ่าสามเดือนก็สามเดือนนะครับผมดูไม่เกินสามวันนะครับสำหรับนอยปกติสูตรสูตรสูตรของออโก้ในสามตัวนี่นะครับ แต่ว่าสองสามวันที่ผ่านมานี้นี่มันค่อนข้างเคลื่อน นะครับ มันรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ผล นะครับวันนี้อเลยขอเลือกที่จะมองสถิติเลขนะครับ อจะพับสูตรของอไว้ก่อนสำหรับนอยปกตินะครับอ่า ถึงแม้แต่ก่อนมันจะเทพก็จริงนะครับแต่ช่วงนี้มันไม่ work นะครับ ในเมื่อมันไม่ work อจะหยุดไว้ก่อน นะครับเอาสถิติมาใช้เลยสำหรับนอยปกตินะครับอ่า นะครับผมนอยสถิตินอยปกติขอพับสูตรก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูสักสองสามวันเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวค่อยเอากลับมาใช้นะครับอ่า นอยปกตินะครับวิ่งเด่นแปดรองเจ็ดก็ตามนี้นะครับผมสิบเมตรนะครับอ่า ก็อาจจะเยอะเยอะเยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามันเอาสีเอาเอาสถิติจับมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอไม่ไม่ไม่ขอใช้สูตรนะครับเพราะว่าสูตรมันใช้แล้วมันมันไม่ work นะครับแล้วพักพักไว้ก่อนเนาะสักสองสามวันเดี๋ยวค่อยกลับมาใช้นะครับเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับมันจะหลุดประมาณสามวันนะครับ อ่ามันจะหลุดสามวันแล้วมันก็กลับมาทีนี้มันก็จะเข้ายาวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับมันจะเข้ารัวรัวยาวๆแบบเดิมแหละนะครับอ่ามันก็จะเข้าเป็นเดือนก็เป็นเดือนจะเข้ายาวเลยนะครับมันจะหลุดไปช่วงหนึ่งสองสองวันสามวันเดี๋ยวกลับมานะครับเนาะรอก่อนนิดนึงนะครับนอนปกติ แต่ถ้าพี่น้องชอบชอบหลักสูตรอ่าชอบสถิติของออโก้จับได้นะครับอ่าออโก้ใช้สถิติจับ นะครับสำหรับนอยปกติ ชอบค่อยจัดไม่ชอบก็มองข้ามมาได้เลยนะครับสำหรับนอยปกติช่วงนี้มัน ขอเลือกอ่าสถิติจับนะครับ ส่วนนอยอ่า นอยนอยนอย วี ไอ พี นะครับอ่าตัวนี้ก็ผ่านไปนอยปกตินะครับส่วนนอย วี ไอ พี ก็อ่ะนะครับวันนี้มาเมื่อวานนี้มาสามกับสี่เข้าบนล่าง อ่าคือลูกสามกับสี่ก็ได้สองเด้งนะครับเจาะสามสี่เนาะ วันนี้อ่าเด่นสองรองศูนย์นะครับสองห้าสองเก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์สี่ สามตัวห้าศูนย์สองสี่สองเก้าหกศูนย์สี่เม็ดเดียวสองห้า นะครับเห็นไหมครับเลขแต่ละนอยมันไม่เหมือนกันนะครับนอยเฉพาะกิจมีเจ็ดเม็ดนอยพิเศษมีหกเม็ดนอยปกติมีสิบเม็ดนอย วี ไอ พี มีหกเม็ดนะครับมันก็มันมันไม่เหมือนกันนะครับอ่า เพราะว่าเราทำเราก็ทำตามที่เราทำได้นะครับมันเยอะก็ใส่เยอะน้อยก็ใส่น้อย ตามเหตุผลของมันนะครับเนาะ สำหรับนอย V ก็ตามนี้นะครับนอย วี ไอ พี เด่นสองรองศูนย์ เมื่อวานนี้ศูนย์ก็น่าจะหลบหรือเปล่านะครับอ่า นะครับผม ก็เม็ดเดียวสองห้านะครับเพราะว่าสูตรห้าบวกเรานี่มันจะเป็นสองกับสามใช่ไหมครับ แต่ว่าเลขสองนะครับ เมื่อวานมาสามอ่าวันนี้เอาสอง สองกับศูนย์ สองศูนย์สี่นี่มัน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 จะเด่นอ่า เลขวันศุกร์นอย วี ไอ พี นะครับศูนย์ สอง สี่อ่า แต่ที่ออเลือกสองกับศูนย์นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมาสามกับสี่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยเลือกสองกับศูนย์เนาะอันนี้คือเหตุผลนะครับไม่มีอะไรเยอะ ตัวนี้ใช้สูตรหนึ่งตัวก็คือสองใช่ไหมครับอ่าใช้สถิติก็คือศูนย์ ก็ตามนี้นะครับผมอ่า นะครับสำหรับนอย วี ไอ พี เนาะเด่นสองรองศูนย์นะครับ เมื่อวานมาสามมาสี่วันนี้เอาศูนย์กับสองเลยก็ตามนี้เลยเหตุผลนะครับไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ออโก้ทำหวยไม่มีสูตรตายตัวไม่มีสถิติตายตัว นะครับผมสามารถ ใช้หลายอย่างมาทำนะครับให้มันตรงตรงล็อกตรงสเปคของมันสำหรับฮานอยหรือว่าลาวหุ้นนะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับนอยวันนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับนอย อีกหนึ่งรอบนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับเด่นสามรองสี่อ่า นะครับผมเม็ดเดียวสามศูนย์นะครับ นอยพิเศษ เด่นเก้ารองสามเม็ดเดียวสามเก้านะครับ นอยปกติ เด่นแปดรองเจ็ดเม็ดเดียวสามแปดนะครับวันนี้ค่อนข้างชอบสามเอาสามจับเลยเม็ดเดียวนะครับ นอย วี ไอ พี สองกับศูนย์เด่นสองรองศูนย์เม็ดเดียวสองห้านะครับอ่า นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับอ่านี่คือเหตุผลของฮานอยนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นอ่าลาวลาวสตาร์นะครับที่ว่ากันว่าปังแล้วก็ปังอย่างเดียวตัวนี้นะครับผมคือ ยี่สิบงวดหลุดไม่เกินสองงวดว่าแบบนั้นนะครับมันมันก็เข้าทุกวันแหละนะครับแทบจะนอนการันตีกินเลยสำหรับตัวนี้นะครับผมมันค่อนข้างเป๊ะแล้วก็แม่นสำหรับหลังลูดนะครับ วันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์เด่นแปดรองห้า นะครับสำหรับหลังลูดวิ่งนะ สิบเก้าประตูบนล่างนะครับแปด สาม แปด สี่ แปด แปด สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า สี่ แปด แปด สาม หก ห้า สาม แปด ห้า นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าลาวสตาร์มันก็โอเคแหละนะครับมันก็ค่อนข้างแม่นในการในการลูดนะครับ ถ้าจำถ้าจำไม่ผิดวันก่อนก็น่าจะเจาะเข้า วันจันทร์ก็น่าจะเจาะเข้านะครับแต่ลูดได้ทีละสองเด้งสองเด้งเลยนะครับ วันนี้ก็ได้แปดกับห้าเนาะสำหรับลาวสตาร์นะครับผมอ่ามีหลายท่านขอมาอ๋อขอลาวสตาร์หน่อยนะครับลาวสตาร์มันจะมีแค่ในในในกลุ่มไลน์นะครับ อ๋อจะปล่อยลาวสตาร์แค่วันจันทร์พุธศุกร์ นะครับข้างนอกจะมีแค่จันทร์พุธศุกร์แต่ข้างในจะมีทุกวันสำหรับลาวสตาร์นะครับอ่าก็ จะเลือกปล่อยเฉพาะวันที่มีอ่าลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากได้ทุกวันก็ไปเอาในกลุ่มไลน์เข้าไปดูในกลุ่มไลน์ นะครับว่าสำหรับลาวสตาร์นะครับที่ว่ากันว่าหลักรูปมันแม่นนั่นแหละนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม เน้นรูดเอานะครับเด่นแปดรองห้า อ่ะนะครับผมพระเอกของรายการนะครับ ลาวพัฒนาวิ่งเด่นหกรองห้า ศูนย์หก หกเจ็ดเก้าหกศูนย์ห้าสามห้าห้าหกเม็ดเดียวห้าหก ห้าศูนย์หกสามหกเจ็ดห้าเก้าหกเม็ดเดียวห้าหก เด่นหกรองห้า ออสังเกตอย่างหนึ่งคืออาทิตย์นี้มันใช้เลขรางวัล นะครับวันที่สิบเอ็ดมันเอาหนึ่งมา วันที่สิบสามมันเอาสามมา วันที่สิบห้าก็เลยเอาห้ารองไว้ก่อนนะครับ ส่วนเลขหกอ่ะวันนี้ออค่อนข้างชอบหกเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเลขหกนี่รู้สึกว่าช่วงนี้ลาวมันเอาไปเอาเอาเอาไปเก็บไว้นานแล้วนะครับอ่า เลขหกรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะใช้เลขหก หลบไว้ก่อนนะครับแต่ออรู้สึกว่าวันนี้เลขหกน่ามามาก นะครับไม่รู้แหละว่าหกมาจากไหนนะครับรู้แต่ชอบมาก เออเมื่อเช้านี้น่าจะมาเอ็กต้านะเก้าหกเห็นไหมครับเก้าหก สามเก้าหรือเปล่านะครับนะ วันนี้ออชอบหก นะครับชอบหกเป็นการส่วนตัวไม่รู้ว่าอชอบแบบไหนนะครับรู้แต่ว่าชอบหก แล้วมันก็ติดหกลายต้าด้วยนะครับแล้วมันก็หลบมาหลายวันแล้วนะครับผมคือ วันนี้จับตามองเม็ดอ่าห้าหกนั่นแหละนะครับชอบมากอ่า นะครับผมเด่นหกรองห้าห้างไปเล่นกำลังวันนะครับ เลขศูนย์วันนี้ก็สวยนะน้องนะ นะครับศูนย์ก็น่ามาศูนย์จับนะครับอ่า เลขศูนย์นี่ติดติดนอย วี ไอ พี เห็นไหมครับเลขเจ็ดเจ็ดติดนอยปกติ นะครับเลขเก้า เก้าติดเลขต้าเลขห้า ห้า ห้าเลขกำลังวันนะครับแล้วก็จับตรงๆไม่ต้องจับไม่อ้อมค้อมนะครับเลขสาม สามก็ติดเลขต้า นะครับ มันก็มีแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับสำหรับตัวเจาะนะครับ ช่วงนี้ลาวมันก็ออกออกแปลกๆนะครับอ่ามันก็จะไปทางเบิ้ลบ้างไป เดิมๆออกตัวเลขตัวเดิมบ้างเลขรางวัลบ้างนะครับวันนี้ก็เลยมองที่เลขรางวัลก็คือห้าก็คือเอาห้ารองไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันมาห้าก็หวังว่ามันจะมีหกเราจับด้วยนะครับเม็ดเดียวห้าหกก็ตามนี้สำหรับลาวพัฒนานะครับ ชอบหกมากวันนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนเลขห้ามันก็เป็นเลขรางวัลที่ทำรองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเลขห้ามันก็ติดทั้งลาวสตาร์ ทั้งเลขรางวัลนะครับแล้ววันแล้วเลขห้ามันก็บ้าวันศุกร์นะครับมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ที่เราจะเอาห้ารองไว้ก่อนเห็นไหมครับ ในเมื่อเราชอบหก เราก็ลองไว้ก็คือห้าเห็นไหมครับเนาะอันนี้คือลาวพัฒนาสำหรับหลักลูดสิบเก้าประตูมาล่าง นะครับ ก็ตามนี้สำหรับลาวพัฒนานะครับผมก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่นี้แค่นี้เลยสำหรับลาวพัฒนาก็เม็ดเดียวห้าหกชอบห้าหกเป็นการส่วนตัวนะครับอ่าแล้วก็เด่นหกรองห้า ตัวนี้คือลาวพัฒนาวันวันศุกร์นะครับ ส่วนรัฐบาลไทยก็พรุ่งนี้ ก็ให้ไปแล้วอ๋อน่าจะลงตั้งแต่วันที่สิบ สิบ เออตั้งแต่วันที่ห้าหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ลาวก็มีประมาณนี้นะครับส่วน รัฐบาลไทยที่มันออกพรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ รัฐบาลไทยที่มันออกพรุ่งนี้คือคือคือตัวนี้นะครับอ่า อก็ให้ไปตั้งแต่วันที่วันที่ห้ากันยายนนะครับ อลงตั้งแต่ห้ากันยาแล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับอ่า วิ่งเด่นห้ารถวิ่งห้านะครับรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยมีแค่ตัวเดียวนะครับ รถวิ่งห้า ห้าศูนย์หนึ่งห้าแปดห้า เม็ดเดียวแปดห้า เจ็ดห้าศูนย์ แปดหนึ่งห้า แปดแปดห้านะครับ ของเรางวดที่แล้วมันเข้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเม็ดเดียวเนาะนะครับของอมันหนึ่งเก้ามันออกเก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะครับมันก็แตกตัวกลับ นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ตามนี้นะครับรุ่นวิ่งห้าเม็ดเดียวแปดห้า ห้าศูนย์หนึ่งห้าแปดห้า เล็งไปที่แปดห้าแล้วก็ แปดแปดห้านะครับอ่า ก็ไปไปไปบนไปบนขอไว้นะครับว่า ถ้าเลขแปดห้ามาสำหรับรัฐบาลไทยนะครับอ่า ถ้าแปดห้ามาจะร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ขอแปดห้า แล้วก็แปดแปดห้าที่ที่ที่ขอไว้นะครับผมถ้าถ้ามานะครับอจะเป็นคนนำสร้างท้าวเวสสุวรรณโนหลังหลังประมาณหลังออกหลังออกพรรษานะครับอ่าอจะเป็นคนนำสร้างท้าวเวสสุวรรณโนเลยนะครับผมประมาณสักสามถึงห้าเมตรนะครับน่าจะสามเมตรนั่นแหละที่วางแผนไว้คือสามถึงห้าเมตรนะครับอ่า นะครับผมก็อจะเป็นคนเริ่มนำสร้างเลยนะครับถ้ามันมาแปดห้านะแล้วก็แปดแปดห้านะครับที่ขอไว้เนาะ ส่วนมีมีมีแผนจะสร้างแล้วแหละแต่ว่า ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะสร้างช่วงไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือน่าจะนู่นแหละประมาณหลัง หลังออกพรรษานะครับประมาณเดือนเดือนตุลาคมนะครับอ่าคืออมีมีแผนที่จะสร้างท้าวเวสสุวรรณโนนะครับอ่าอาจจะเอาสร้างลงลงวัดนะครับผม อาจจะลงอ่าแถวๆวัดท่าสะแบงน่าจะประมาณนั้นแหละนะครับอ่ารอดูก่อนว่า มีมีมีที่ลงที่เหมาะหรือยังนะครับอ่าคือวางแผนไว้ก่อนเนาะนะครับ แต่ก็มีมีแผนที่จะเอาลงแหละนะครับผมคือท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ วันนี้ออกก็ได้องค์เล็กมาแล้วองค์หนึ่งออกก็สั่งมานะครับผมก็ได้องค์เล็กมาแล้ว นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะนำสร้างองค์ใหญ่นะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับผมถ้า รัฐบาลไทยมันมาแปดห้าหรือว่าแปดแปดห้า สามตัวนะครับขอให้ทุกคน โชคดีมีชัยแล้วกันนะครับขอให้พี่น้องทุกคนถ้ามันมาก็เราจะได้ร่วมสร้างกัน นะครับเนาะก็มีแค่แค่นี้เลยนะครับ สำหรับเม็ดเดียวสำหรับรัฐบาลไทยที่ขอไว้แหละนะครับอขอไว้ว่าถ้ามาแปดห้าหรือแปดแปดห้าจะเป็นคนนำสร้างหลังออกพรรษานะครับ เพราะว่าเรามีแผนที่สร้างไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีฤกษ์มีชัยยังไม่มีฤกษ์มียามงามเขาเรียกไงล่ะยังมันยังไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับ แต่วันในเมื่อมันออกพรรษาแล้วก็นั่นแหละนะครับก็จะนำเริ่มเลยนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผม ก็ตามนี้เนาะนะครับถ้าใครอยากร่วมสร้างก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับก็วางวางวางแผนไว้ก่อนคือประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ ตอนช่วงนี้มันก็กลางเดือนกันยาแล้วใช่ไหมครับมันออกพรรษามันประมาณวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบนี่แหละนะครับยี่สิบเก้าเนาะนะ ยี่สิบเก้าตุลามันก็ออกพรรษาใช่ไหมครับอีกแค่ประมาณเดือนครึ่งเองเห็นไหมครับมันก็ใกล้เข้ามาแล้วครับผมก็ตามนั้นเลยสำหรับใครที่อยากร่วมสร้างนะครับ เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ถ้ามันมาหรือไม่มาก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคือเรามีแผนที่จะสร้างอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ถ้ามันมามันก็จะได้สร้างเลยนะครับผมมันก็ต้องไม่ต้องรอนานนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณโนเนาะนะครับผมออโก้ถือท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็ตามนี้สำหรับรัฐบาลไทยนะครับส่วนลาวก็ตามนี้ นะครับ ลาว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 ก็ตามนี้รัฐบาลไทยก็ตามนี้นะครับผมอ่าลาว นะครับ ลาวพัฒนารัฐบาลไทย ฮานอย นอยปกตินอย วี ไอ พี นอยพิเศษนอยเฉพาะกิจลาวสตาร์ก็ตามนี้แหละนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็มันก็ฝนตกตั้งแต่ตีห้านะครับอ่าไม่สิตั้งแต่ตีสี่เลยมั้งนะครับตกหนักมาก จนถึงประมาณ สิบโมงเช้านี่สิบโมงครึ่งนี่ยังตกอยู่เลยนะครับ ก็เลยขึ้นมาทำให้ก่อนเดี๋ยวมันตกยาวทั้งวันนะครับ ขนาดตกตั้งแต่ตีสี่ตอนนี้ยันสี่โมงเช้าแล้วผมสี่โมงครึ่งยังตกอยู่เลยนะครับมันก็ตกเริ่มอ่ามันก็เบาลงแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังเดี๋ยวมันหนักขึ้นอีกเดี๋ยวมันไม่ทำคลิปก็เลยวันนี้ก็เลยทำคลิปเช้าเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาก็ ขอต้องขออภัยแล้วกันนะครับฝนมันตกตามธรรมชาติมันเนาะส่วนนี้พายุมันเข้าจากภาคอีสานของเรานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนเข้าไปแทรกยังไงก็ขอโทษขออภัยแล้วกันนะครับมันเป็นธรรมชาติมันเนาะ ออกขึ้นมาทำเช้าเลยก็ว่ากลัวมันฝนมันตกหนักนะครับ ก็มันมีโอกาสทำแล้วก็ทำตอนเช้าเลยสำหรับคลิปนะผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างอย่างที่บอกไปนะครับว่าฮานอยก็ขอดูสามวันวันเมื่อวาน วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เราดูว่ามันจะเบิกไหมนะครับสำหรับสำหรับทำทำแยกนะครับ ส่วนตัวตัวตัวเม็ดเดียวนะครับ ท่านเห็นบางท่านคอมเมนต์เมื่อวานนี้บอกว่าขอเม็ดเดียวฮานอยของออโก้หน่อย เม็ดเดียวใช่ไหมครับวันนี้นะ วันนี้ออค่อนข้างชอบอ่าสามสามเก้า นะครับ ขึ้นแต้มลงแต้ม สามแปดสามเก้า สี่ศูนย์ นะครับอ่า สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สลับเม็ดเดียวฮานอยนะครับ เม็ดเดียวฮานอยสามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ เม็ดเดียวสามอ่าเม็ดเดียวสามเก้า ขึ้นแต้มลงแต้มสามแปดกับสี่ศูนย์นะครับเนาะอันนี้ที่ท่านงบน้อยจริงๆนะครับ งบน้อยจริงๆนะครับเม็ดเดียวสามเก้า ขึ้นแต้มลงแต้มสามแปดกับสี่ศูนย์นะครับสีน้อยเนาะไปกลับบนล่างนะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับ ส่วนท่านที่ชอบอ่าชอบรวมเดี๋ยว ที่ชอบอ่ารวมเดี๋ยว รอดูวันวันวันอาทิตย์นะครับ อาจจะกลับมาวันอาทิตย์ก็ได้ต้องรอดูก่อนว่ามันจะ work ไหมสำหรับเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเนาะนะครับสำหรับสำหรับ สายแยกนะครับ พี่น้องที่เป็นสายรูดก็รูดเอานะครับ ท่านที่เป็นสายเจาะก็เจาะเอาเนาะสำหรับฮานอยนะครับผม ก็มันอยู่ที่เราเลือกนั่นแหละนะครับ ว่าพี่น้องจะรูดจะวิ่งจะเจาะหรือว่าจะเน้นจะเด่นก็ ขอให้ฟังแล้วกันนะครับผมเนาะ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็เจอกันในกลุ่มไลน์นะครับ เพราะว่าหุ้นออโก้นี่มันก็มีแค่ในกลุ่มไลน์ที่ปล่อยนะครับเนาะอ่า นะครับผมห้าสิบกลุ่มของออโก้นี่คือมันจะมีแค่ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็เข้าฟรีนี่แหละนะครับพี่น้องยังถามมาเลยว่าเสียค่าใช้จ่ายไหมไม่เสีย นะครับออโก้ไม่เคยคิดเงินนะครับผมพี่น้องออโก้ดึงพี่น้องเข้ากลุ่มนี่ไม่มีคำว่าคิดเงินนะครับ ถ้าคิดเงินมันก็เป็นออโก้ปลอมนั่นแหละนะครับผม นะครับไม่มีคิดเงินนะครับดึงเข้าฟรีทุกคน ดึงเข้าด้วยใจล้วนๆนะครับเนาะอ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับแนวทางก็ดูฟรี นะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามนี้นะครับผมก็ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปด เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปด หรือว่าพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code ได้หมด นะครับ แอดมาได้เลยเนาะ เข้าฟรีนะครับผมเข้าไปแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับมันจะได้ไม่มีเสียงรบกวนเนาะเข้าไปแล้วก็อย่าเชิญอย่าแชร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวโดนบอทเตะออก เพราะว่ากลุ่มออโก้นี่ค่อนข้างมีระบบทุกกลุ่มนะครับใส่บอทไว้ก่อนเนาะนะครับผม ให้บอทดูแลนะครับ เพราะว่าอ่ามันก็หลายอย่างหลายแนวหลายแนวก็การความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วก็มีเรากลุ่มเราก็มีระบบนะครับ ก็ตามนี้แหละเนาะนะครับผมสำหรับกลุ่มไลน์นะครับก็อยากดูก็ไปเอาใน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 กลุ่มไลน์หวยหุ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละอ่ะแล้วเจอกันในกลุ่มไลน์หรือว่าพรุ่งนี้ทางวิดีโอเนาะนะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ คำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออโก้ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับผมอาจจะ เสียงอาจจะยังไม่ไม่ขั้นถึงขั้นกับเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังโอเคแหละนะครับเนาะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผมหรือว่าในกลุ่มไลน์ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook อจุดโก้หรือว่า YouTube อจุดโก้หรือว่า YouTube ช่องสำรองคืออจุดโก้แล้วก็เว้นวางเลขเด็ดนะครับเผื่อช่องหลักมันบินแล้วก็ไปดูช่องสำรองเอา นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องช่องสำรองของของออโก้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรที่คาดการที่คาดที่คาดการได้นะครับเพราะว่าช่องหลักออโก้นี่มันตอนนี้มันโดนปิดได้ได้นะครับมันสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ มันอาจจะบินมาไหนก็ไม่รู้แหละนะครับช่วงนี้มันกำลังโดนแบนอยู่สำหรับช่องของออโก้นี่มันสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ แล้วผมมันก็ต้องสร้างช่องสำรองไว้ก่อนนะครับเผื่อวันในช่องหลักมันบินเราก็ยังมีช่องสำรองไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับผมก็ แล้วเจอกันใหม่เนาะนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ